สวัสดีครับ พบกับ AB Premium Motor นี่แล้วนะฮะ วันนี้นะครับ ผมนำเจ้า Mercedes-Benz E220d รหัส W213 นะครับ ตัวนี้เป็นตัว AMG Dynamic จากโรงงานนะฮะ ใครที่สนใจดูกันยาวๆเลยนะฮะ คลิปนี้ ราคาเราเปิดไว้ที่ 1,989,000 บาทเท่านั้น รายละเอียดรถเป็นยังไง ตามมาดูกันเลยครับ ข้างๆของผมนะครับ มันคือเจ้า Mercedes-Benz นะครับ E220d เครื่องยนต์ดีเซลนะฮะ รถปี 2017 นะฮะ รายละเอียดของตัวรถเป็นยังไงตามมาดูกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยงามมากเลยนะ สีดำเดิมโรงงานอยู่แล้วนะครับ ตัวไฟหน้านะครับ เป็นแบบไฟหน้า Multi Beam LED High Performance ของ Mercedes นะครับ สวยมากนะครับ มีไฟ Daytime Running Light 2 เส้นแบบนี้นะครับตัวกระจังหน้าของเขานะครับ ชัดเจนว่าคันนี้เป็น AMG นะ เป็นโครเมียมนะครับ รอบกระจังเลยนะครับ แล้วก็มีตัวคิ้วโครเมียม 2 เส้นแบบนี้นะฮะดาวใหญ่อยู่ตรงกลางนะครับ มีกล้องหน้าให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะฮะที่สำคัญอีกหน่อยนึง คันนี้นะครับ มาพร้อมชุดแต่ง AMG จากโรงงาน เพราะฉะนั้นตัวกันชนหน้าเป็นแบบ AMG เรียบร้อยนะฮะดูสปอร์ตหรูหราแล้วก็มีเสน่ห์มากๆนะครับ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าถึง 6 จุดเลยนะครับ 1 2 3 1 2 3 รวมเป็น 6 จุดนะครับ ก็ให้ความปลอดภัยมากๆนะฮะ คิ้วด้านล่างนะครับ เป็นคิ้วโครเมียมแบบนี้ มีรอยสะเก็ดหินบ้างเล็กน้อยนะ เนื่องจากการใช้งานอย่าซีเรียสนะฮะ แต่โดยรวมแล้วถือว่าสมบูรณ์เลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูทางด้านข้างของตัวรถคันนี้ว่ามีความน่าสนใจขนาดไหน ตามมาดูกันเลยครับ มาถึงด้านข้างของตัวรถนะฮะ คันนี้มาพร้อมกับล้อแม็ก AMG นะฮะ ตัวอื่นไม่ได้ล้อแบบนี้นะ ต้อง AMG โรงงานเท่านั้นนะฮะ ล้อขอบ 19 นะครับ รัดด้วยยางปีใหม่ปี 20 เลย เรียกว่าใช้ได้อีกยาวๆเลยนะครับ อ่ะ ตามมาอีกหน่อยนะฮะ ตัวนี้กระจกมองข้างนะครับ เป็นแบบไฟ LED เรียบร้อยนะครับ เลนส์กระจกนะครับ ไม่มีรอยแตกเลยนะครับ มีปั๊มตา Mercedes เรียบร้อย ขอบกระจกทั้งหลายที่เป็นลักษณะของโครเมียมนะครับ ไม่มีรอยแตกหักเลย อาจจะมีร่องรอยการใช้งานบ้างเล็กน้อยนะ แต่โดยรวมถือว่าดีมากๆนะฮะ คันนี้มาพร้อมกับกุญแจแบบ Keyless Go แล้ว สอดมือเข้าไปเลยนะครับ ปลดล็อกเรียบร้อยนะครับ ถ้าจะล็อกนะฮะ แตะเบาๆนะครับ ล็อกนะครับ ง่ายสะดวกสบายนะครับ ในการใช้งานมากๆนะฮะ อ่ะ ตามมาอีกหน่อยเดี๋ยวเรามาดูทางด้านท้ายรถของมันดูบ้างครับ มาถึงทางด้านท้ายรถนะครับ ตัวโคมไฟนะครับ สวยมากนะครับ ไม่มีรอยแตกลายงานนะครับ รอยบิ่นต่างๆ ไม่มีเลยนะฮะตอนเวลากลางคืนเนี่ยไฟเขาสวยจริงๆนะครับไฟ LED หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวไฟเบรกนะครับ มาครบหมดทุกอย่างนะครับสัญลักษณ์ E220D ตรงนี้อยู่ครบ ตัวฝาเปิดนะครับที่เป็นคิ้วโครเมียมแบบนี้นะครับไม่มีรอยแตกเลยโลโก้เบนซ์สวยงามมากนะครับ ตัวกันชนท้ายของเขานะครับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ 6 จุดด้วยกัน มีไฟทับทิมให้ 2 ดวง diffuser หลังสวยมากนะครับ ไม่มีรอยแตกเลย ตัวปลายท่อของเขาเป็นปลายท่อแบบโครเมียมเรียบร้อย สวยแล้วก็ดูสปอร์ตมากนะครับ คันนี้มาพร้อมกับฝาท้ายเตะเปิดด้วยนะ เดี๋ยวคอยดูนี่ปุ๊บ นี่สะดวกสบายมากนะครับ ผู้หญิงชอบมากนะตัวออปชันนี้นะครับ ฝาท้ายของเขาเป็นแบบฝาท้ายไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็น E-Class เพราะฉะนั้นห้องโดยสารเก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยใหญ่โตมากนะครับ ยัดอะไรยัดเข้าไปได้หมดทุกอย่างเลยนะครับถุงก๊อฟนะครับ กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ใส่ได้ 2 ใบนะครับ เปิดมาอีกหน่อยนะครับ ด้านล่างจะเป็นในส่วนของอะไหล่ต่างๆ แม่แรงต่างๆ แล้วก็เป็นหลุมไว้สำหรับเก็บของอีกต่างหากนะฮะ ดึงสลักตรงนี้เบาะหลังสามารถพับไปข้างหน้าได้นะครับ เพิ่ม space ในการใส่ของมากยิ่งขึ้นเข้าไปอีกนะฮะ ก็เอาเป็นว่าฝาท้ายนะครับ ไฟฟ้าเรียบร้อย มีกล้องถอยหลังนะครับ อเนกประสงค์มาก เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นภายในบอกเลยคันนี้ออปชั่นล้นประตูออกมาแน่นอน ตามไปดูกันเลยครับ มาถึงด้านในตัวรถนะฮะ คันนี้ชัดเจนมากนะครับว่ามันเป็น AMG เพราะฉะนั้นออปชันของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะล้นมากๆนะฮะ เราเริ่มไปทีละ step ก่อนเลย จากแผงประตูของเขานะครับ ตัวเบาะนะครับของเขานะครับเป็นระบบไฟฟ้านะครับ พร้อม memory 3 จุดนะครับ มีออปชันไม่ว่าจะเป็นตัวรองน่อง หัวหมอนพนักพิงได้หมดทุกอย่าง และคันนี้นะครับมาพร้อมกับตัวปุ่มที่เราสามารถปรับให้คนนั่งข้างได้ด้วยนะครับ เพียงกดตัวนี้ไฟติดเราปรับจากตัวนี้ คนนั่งข้างด้านซ้ายขยับได้ตามใจเราเลยเวลาแฟนหรือผู้ใหญ่นะครับนั่งหลับเราอยากให้เขาสบายมากขึ้น ช่วยเขาปรับตรงนี้ก็ดีมากๆนะฮะเครื่องเสียงของเขานะครับเป็นระบบแบบ High End เลยยี่ห้อ Burmester นะครับก็เป็นแบรนด์ชั้นนำเลยนะครับที่ผลิตให้กับรถมีความ luxury หรูหรามากๆ คันนี้มาพร้อมเลยนะครับ ตัวปลดล็อกล็อกรถนะครับ ปุ่มชัดเจนมากนะครับ สวยใสไม่มีร่องรอยการถลอกนะฮะ ตัวกระจก 4 บานนะครับ ปรับไฟฟ้าหมดเป็นสีออกแนวเป็นอลูมิเนียมนะครับ ก็หรูหราเลย เบาะของเขานะครับ เป็นเบาะหนังแท้จาก Mercedes นะครับ เย็บลวดลายเนี่ยสปอร์ตมากนะครับ ตัวฟองน้ำของเบาะไม่ว่าจะเป็นปีกเบาะปีกข้างตรงนี้นะครับ แข็งมาก ไม่มีสภาพที่ดูแล้วว่าแย่หรือปีกหักเลยนะ ตัวเบาะเนี่ยสมบูรณ์มากๆ พวงมาลัยเป็นแบบ AMG ตูดตัดแบบนี้นะครับ จับกระชับมือมากนะฮะ multifunction เล่นได้หมด ตรงนี้เป็นอารมณ์แบบ touch screen เบาๆหรูหรามากนะ ด้านหลังมาพร้อมกับ Paddle Shift สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้จากด้านหลังตรงนี้นะฮะ เกียร์ของเขาก็จะเป็นเกียร์ 9 Speed G-Tronic ของ Mercedes เลยนะครับ เป็นเกียร์รุ่นใหม่แล้วนะครับ ได้รับการพัฒนามาแบบเรื่อยๆของ Mercedes นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น พวงมาลัยนี่ ไฟฟ้านะ ปรับขึ้นลงได้ใช้งานได้หมดทุกอย่างนะฮะ ด้านขวาของผมก็จะเป็นในส่วนของไฟหน้านะครับ เปิดปิดออโต้ได้เรียบร้อยหมด หน้าจอแดชบอร์ดของผม ณวันนี้ที่ผมรีวิวอยู่นะฮะ mileage เนี่ยวิ่งไปที่ 113,000 กว่ากิโลเท่านั้น ตั้งแต่คนขับไปจนถึงคอนโซลกลางเนี่ยเป็นจอยาวจอเดียวกันเลยนะครับ แยกเป็น 2 ฟังก์ชันด้วยกัน และตัวหน้าจอของเขาสามารถเปลี่ยนนะครับโหมดได้ไม่ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ตคลาสสิกหรือ progressive นะครับ ก็เรียกว่าออปชันที่พิเศษมาก แล้วก็เป็นออปชันที่ทำให้คนขับเนี่ยไม่เบื่อนะ เวลาเบื่อหน้าจอแบบเดิมนะครับคลาสสิกก็เปลี่ยนเป็นแบบสปอร์ตหรือ progressive ได้เลยนะฮะตรงกลางของเขานะครับ อย่างที่ผมบอกเป็นจอยาวใหญ่มากนะครับ ก็เล่นได้หมดนะครับ Bluetooth CD DVD Radio ทุกอย่างตรงนี้เล่นได้หมด เชื่อมต่อ Apple CarPlay ตัว Android Auto ตรงนี้เชื่อมต่อได้หมดทุกอย่างนะครับ ช่องแอร์นะครับ ขวาซ้ายอย่างละ 1 ตรงกลางมีถึง 4 ช่องเลย รับรองความเย็นเนี่ยกระชากใจแน่นอนนะครับ ในส่วนของโหมดนะครับเป็นแอร์นะครับ Dual Climate ปรับอิสระซ้ายขวาแยกกันนะครับ ระหว่างด้านซ้ายและด้านขวาตรงนี้สามารถทำงานได้หมดทุกอย่างนะครับ เรือนนาฬิกาของเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวนาฬิกาจาก Mercedes นะครับ ปุ่มต่างๆ ไม่มีรอยถลอกหรือลางเลือนขึ้นเลยนะครับ เปิดมาตรงนี้นะครับที่วางแก้วนะครับ รวมถึงช่องเสียบเชื่อมต่อโทรศัพท์ทุกอย่างใช้งานได้หมดนะ ตรงปุ่มนี้เป็นปุ่ม Dynamic ก็สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ ไม่ว่าจะเป็น Eco Comfort Sport Sport Plus Individual ตรงนี้รับรองว่าจุใจแน่นอนนะครับ ตัวปุ่ม Parking Pilot ตรงนี้นะครับ ก็มาพร้อมกับกล้อง 360 องศาเลย สามารถเลื่อนนะครับ ดูทิศทางดูตำแหน่งนะครับของกล้องได้ทั่วคันเลยนะครับ ไม่ว่าจะข้างหน้าข้างๆ ด้านหลังนะครับ มีหลายมุมมองมากๆนะครับ ปลอดภัยแน่นอนนะฮะ และความพิเศษของเขาอีกอย่างหนึ่งคันนี้นะครับ มาพร้อมกับไฟ Ambient Light นะครับ เป็นไฟภายในตัวรถสามารถเปลี่ยนสีได้ถึง 64 เฉดสี เยอะมากๆจริงๆนะครับทำให้ Feeling ในการขับรถนะครับ บรรยากาศภายในตัวรถเนี่ยมีความพิเศษเพิ่มมากขึ้นไปอีกหลายๆ เท่าเลยทีเดียวครับ Auto Start Stop ตรงนี้มีมาให้นะครับ ระบบเกี่ยวกับการประหยัดพลังงานมาพร้อมหมดทุกอย่างนะครับ ม่านหลัง โอ้โห มาครบเลย ปุ่มเปิดปิดตัวจอนะครับแหมใช้งานได้หมดจริงๆ ด้านบนนะครับ เป็นความพิเศษอีกอย่างหนึ่งครับ คันนี้มาพร้อมกับหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof บานใหญ่เต็มบานแบบนี้มีเฉพาะในตัว AMG เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูทางด้านท้ายรถนะครับว่า ห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยมีความสะดวกสบายขนาดไหนนั่งแล้วเป็นยังไงบ้างตามไปดูกันเลยครับ มาถึงห้องโดยสารด้านหลังนะครับ E-Class ยังคงเป็น E-Class อยู่วันยันค่ำจริงๆนะครับ การนั่งของเขานะครับดีไซน์ออกแบบสบายมากนะครับ ห้องโดยสารด้านหลังกว้างขวางมากนะครับ legroom headroom เหลือพื้นที่ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ ด้านแผงประตูของเขานะครับ ด้านหลังเนี่ยมีดอกลำโพงให้ถึง 2 ดอกนะของ Burmester นะครับ มาพร้อมกับม่านข้างนะครับ ใช้เกี่ยวเอาแบบนี้นะฮะ และม่านหลังในระบบม่านหลังไฟฟ้าออโต้เรียบร้อยนะครับ ก็สั่งงานจากคนขับได้เลยนะฮะ ตรงกลางของผมตรงนี้นะครับ ก็เป็นส่วนของที่เท้าแขนนะ มีที่วางแก้วให้ 2 ใบแบบนี้นะครับ ไม่มีรอยแตกเลยทุกอย่างนะฮะ และก็อีกอย่างหนึ่งด้านหลังนะครับ มีช่องแอร์ให้ถึง 2 ช่องนะ ปรับความแรงพัดลมได้เรียบร้อย แล้วก็มีในส่วนของที่จุดบุหรี่ที่เคลียร์บุหรี่มาพร้อมหมดทุกอย่างนะครับ และอย่างที่ผมบอกนะครับ ตัวเบาะหลังของเขานะครับ ซ้ายขวาตรงนี้สามารถพับมาได้นะครับ จากด้านหลังดึงสลักนิดนึงนะครับ ตรงนี้พับมาได้เพื่อเพิ่มนะครับช่องเก็บของด้านหลังให้มีความกว้างใหญ่มากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้า E220d คันนี้ตามไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์เจ้า W213 คันนี้ดูนะฮะ เครื่องยนต์ของเขาบอกกันเลยเป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีดีเซลเทอร์โบนะ แรงเหลือล้นมากๆนะครับ ตัวแผ่น plate ต่างๆนะครับ เม็ดอาร์ครอย dot ต่างๆนะครับ ชัดเจนมากคมกริบเลยนะฮะ ตัวแผ่นกันความร้อนนะครับ อยู่ครบหมดทุกอย่าง ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะ ลักษณะสมบูรณ์มากนะครับ ตัวสติกเกอร์น้ำยาแอร์อยู่ครบเลย ตัวปั๊ม plate ของ Mercedes มาครบเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ต่างๆ มอกนะครับ อยู่ครบทุกอย่างนะครับ แก้มข้างเดิมเลยนะครับ ตัวแก้มข้างนี้ไม่เคยมีรอยขันน็อตเลยนะ เรารับประกันเรื่องโครงสร้างอยู่แล้วนะครับ คานหน้าเดิมคานล่างสวยนะครับ เดิมโรงงานไม่มีรอยเชื่อมตัดต่อใดๆทั้งสิ้น ท่อยางทุกอย่างทั้งหลายนะครับ อยู่ครบหมดทุกอย่าง เครื่องยนต์เกียร์สมบูรณ์มาก เครื่องทำงานนิ่ง เกียร์เข้า smooth เป็นปกตินะฮะอ่ะก็เอาเป็นว่านะครับ ใครที่สนใจนะครับ เจ้า Mercedes-Benz W213 E220d AMG Dynamic จากโรงงานแบบนี้ รถมือเดียววิ่ง 100,000 เท่านั้นเองนะฮะ ราคา 1,989,000 บาทเท่านั้นนะฮะ พร้อมดอกเบี้ยพิเศษมาก ๆ เริ่มต้น 2.79 เท่านั้นนะฮะ รีบโทรมาเลย 095 000 5555 ย้ำอีกครั้งนะฮะ 095 000 5555 และช่องทางหน้าเพจของเรา AB Premium Motor นะครับ กดเข้าไปติดตามไว้นะฮะ รวมถึงช่อง Channel YouTube ของเรา AB Premium Motor ช่วยกด Subscribe กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ วันนี้ผมปักลาไปก่อนกับเจ้า E220d คันนี้ดูซิว่าใครจะเป็นเจ้าของลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com